ไม่ว่าจะเป็นร่างของพรรคใดๆก็ตามนะครับจริงๆเนี่ยบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ หกสิบ เนี่ยมีการล็อกไว้อยู่แล้วว่าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเนี่ยจะต้องไม่เป็นการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐหรือว่าระบอบการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเพราะนั้นจริงๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นร่างของใครก็ตามพรรคเพื่อไทยพรรคประชาชนหรือพรรคภูมิใจไทยเนี่ยไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงทั้งสองเรื่องนี้ได้ นะเพราะนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าในเรื่องของการที่มีข้อคิดเห็นว่าไม่ไปแตะหมวดหนึ่งหมวดสองเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรเพราะว่าร่างของทุกพรรคก็ไม่ได้มีข้อแตกต่างกันในเรื่องในเรื่องนี้แต่ผมเชื่อว่าทุกคนเล็งเห็นได้ว่าการตัดสินใจของพรรคประชาชนที่โหวตให้คุณอนุทินมาเป็นนายกรัฐมนตรีเฉพาะกิจเฉพาะกาลสี่เดือนครั้งนี้เนี่ยทำให้เราสามารถเปิดประตูสู่กระบวนการการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้อย่างมีนัยสำคัญ นะทั้งที่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทุกพรรคเนี่ยรณรงค์หาเสียงมาในการเลือกตั้งปีหกหกแต่สองปีที่ผ่านมาแทบไม่ได้มีความคืบหน้าใดๆเลยในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ นะครับแต่ว่าช่วงเวลาสี่เดือนนี้นับตั้งแต่การโหวตคุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยเราเห็นความคืบหน้าของกระบวนการนี้อย่างมีนัยสำคัญนะเพราะนั้นก็ทุกคนก็น่าจะพอที่จะวิเคราะห์ได้นะครับว่าอะไรเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้กระบวนการในส่วนนี้เดินหน้าส่วนของพรรคประชาชนเองเราก็พยายามที่จะเตรียมเนื้อหาเพื่อทำให้ประชาชนได้เห็นถึงความจำเป็นนะครับในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ว่านอกจากการแก้ไขปัญหาระบบการเมืองต่างๆแบบนี้จริงก็ยังเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการแก้ไขปัญหาปากท้องเอ่อแล้วก็คุณภาพชีวิตของทุกๆคนด้วยเด็ดทุกคนนะครับก็เตรียมเนื้อหามาค่อนข้างเข้มข้น